ฉุดฉันมาทำไม
พรุ่งนี้กูจะไหวไหมเนี่ย ต้องมาฉากสองวิ่งทั้งคืนเลย ใครเขาให้เรื่องนี้วะเนี่ย โอ้ยังจะมาอีก โอ้โห แต่งตัวเหมือนมาก
โอ้โห แล้ววิ่งมาไม่รอเราเลย
อะไร
วิ่งมาไม่รอเราเลยล่ะ
นี่ก็เต็มที่แล้วเนี่ย
ฮะ
ก็ทหารวังมันไล่มา
ก็โอ้โห
จันทิมา จะจำข้าได้หรือเปล่า
อยู่กันไหนกัน
เธอเป็นใคร
ข้ามังสินชัย
พี่มังสินชัย
ใช่แล้ว
ปลอมตัวมาจะมาช่วย
เหตุผลที่ข้าทำแบบนี้
ถ้าออก โอ้ แสดงว่าไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยมันชอบของแปลกมันชอบของแปลก
มันวิ่งมาทำไมวะเนี่ย
นี่แหละ
มันจะมาอีกรอบไหมเนี่ย
ธาตุแท้ของดวงเด่นแหละ ดู
เป็นคำสั่งของชเวลอง ให้ข้านั้นนำมานำตัวเจ้าจันทิมากลับสู่แผ่นดินหากแม้จะไม่ไปกับข้า นั่นหมายถึงโทษตายของข้ามังสินชัย
ต้องแล้ว
ส่วนเจ้าก็ขอโทษด้วย
อะไรอ่ะ
ที่
เป็นใครเนี่ยฮะ
ข้ามังสินชัยไง
จำไม่ได้ข้าพวก
หน้าตาคล้ายๆกันเลย
เห็นไหมนะ
คนละคู่พอดีเลย
ข้าต้องขอโทษด้วย ที่ข้าปลอมเป็นนักแสดงมาเหตุผลเพราะว่า โอ้โห นั่นมันเฉลิมชัยแล้ว
เหรอ ไม่รู้อ่ะเห็นก็ทำท่า ก็ไปพวกผ้าเขาจำไม่ได้ดิ
ปากห้อยขนาดนี้จำ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
หมายความว่า
ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใคร
เดินทางตามหามังสิงชัยมาตั้งนานแล้ว
ผู้หญิงคนนี้
เอาอย่างนี้แล้วกัน
ไม่รู้ว่าหายไปไหน เดินหาตั้งแต่ทัพแตกจนป่านนี้ก็ยังไม่เจอกันเลย
ใจ จะคุยกันรู้เรื่องไหมผู้หญิงสองคนเนี่ยดูลักษณะก็จะมีปัญหากันแล้วอ้าว งอกไวตัวแล้ว
มังสิงชัย โอ้ยหัวใจหัวใจ
มาแล้ว
เป็นยังไงบ้างตั้งแต่ทัพแตกเนี่ย
โอ้โห
นี่
งานเข้าแล้ว
อะไรของเธอ นี่ของฉัน ของฉันของเธอได้ยังไงฉันเห็นตั้งไปปีที่ในวันฉันเห็นมาทุกส่วนขนาดเท่าไหนเท่าไหนฉันเห็นหมด
นั่นก็เชื่อแย่งกันเข้าไป
ห ลุดมายังไงเนี่ย
ฮะ
หลุดมายังไงเนี่ย
ให้ออกมาอีกฉัน
ฮะ
ให้ออกมา พี่ มาสิงชัย
เดี๋ยวก่อน หาย
เชื่อเราทุกคน
สองคนยังเคลียร์ไม่ได้นี่มาอีกคนยังเคลียร์ไงเนี่ย
กลับมากับของฉันเดี๋ยวนี้
ในฟังคำสันเส ของพ่อ พระเอกรูปงาม
คุณจ๋าคุณจ๋า คิดถึ
ช่างไม่มีความยุติธรรม ที่พี่ได้ทำเกิดตัว วันนี้ไทยรัฐ จะรู้
แล้ว
วันนี้ไทยรัฐ จะหนาว จะพลาดข่าวหน้าหนึ่ง ว่ามีนางเอกที่หึง มาตามดึง รูปหล่อ ผู้ชายเจ้าชู้ ไม่รู้จักเบื่อ จะตัดให้เหลือเพียงตัว
โอ้ เธอจ๋า
ตัดหัวไม่ได้นะ
โหดร้ายทุกวันนี้ก็จะไม่เหลืออยู่แล้ว
คุณจ๋าคุณจ๋าใครจะมาตัดหัวเมียไม่ยอมเมียไม่ยอม
ทุกวันนี้ก็มีน้อยๆเอง
เบื่อความเจ้าชู้ ของผู้ชาย
จันทิมาจะเข้าใจข้าผิดนะ
อีขี้เหร่
ทำไม มีใจ รัก
อีขี้เหร่
ใจเย็นๆก่อน
มาพูดกับปากหลอกผู้หญิง ทั้งเรื่องจริงนอกจอ ชอบมีเมีย อยู่ไม่ พัก พี่ชอบมีรักพำเพื่อ ทั้งภาคกลางภาคเหนือ ไม่ปล่อยให้เหลือ เลยหรอก ไม่เลือกนางเอก นางทองอีกสักกี่รอบจะพอ
จ๋า เคยจะว่าผัวนะเมียไม่เคยว่าไม่เคยว่าอะไรเลย
ทางโน้นก็ห่วง ทางนี้ก็หึง
เอาไปเลย
ไก่นี่มันหมั่นไส้จริงๆเลย
ผัวจ๋า ยังไม่เลิกสักทีอีกเหรอ
โอ้โห
ไกล
ครับ
เกะกะพันเป็นลูกแมวลูกหมาเลย
น่าสงสาร
ผัวจ๋าเมื่อกี้ขาผัวเข้ามาเกี่ยวข้างในเลย
ยาวขนาดนั้นหรอก
ทางโน้นก็ห่วง ทางนี้ก็หึง
ค่อยๆพูดกัน
มันสุดจะดึง จะห่าง เกิดมาเป็นชายรูปงาม
โอ้
มีแต่คนตามมางอ พี่ก็เป็น มนุษย์ ที่รักความยุติธรรม ว่าเรื่องบาปเรื่องกำแล้วพี่ไม่ทำไม่ก่อ
แย่งกันเข้าไปเถอะ
เคลียร์กันให้ลงตัวกันแล้วกันสามคนเนี่ย
ข่าวก็ลือว่าใช้การไม่ได้ไม่รู้จะแย่งไปทำไม
เกลียดมึงเหลือเกิน
ทำไม ไม่มี ใครมา หาพี่น้องพลัด
จะร้องทำไมเนี่ย
ให้พี่ก็ไม่สนใจที่นพรัตน์เนี่ยตอนเนี้ย
ไปยืนกองนู้นเลย
โอ้คนยังไม่มากี่รู้
แม่สามสาวอย่าได้กลัว
แบ่งให้ดี
พี่ขอทำตัว เป็นกลาง
ต้องอย่างนั้น
ไม่ต้องพูดเลย
จะให้เธอนอนเคียงข้าง พวกเธอไม่ต้องร้องขอ
แบ่งสรรปันส่วนกันไป แบ่งกันไปแบ่งกันไปแบ่งกันไปค่อยๆแบ่งกัน
7 วันต้องได้สัก4 วันแล้ววะ
โอ้
ก่อนที่จะแบ่งวันเนี่ย เดี๋ยวจะซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้พวกเธอทั้งสามคน
โอ้
ชิลูจ๋า
ช่วงนี้ป๋าก็พอจะมีเงินบ้าง
พิเศษ ไปชั่วก็ชั่วอ่ะแบ่งสรรปันส่วนกันเรียบร้อย
หนังหน้าไม่ได้แล้วต้องใช้เงินช่วยหน่อย
แต่เพิ่ง32เอง แบ่งกันไปแบ่งกันจ้ะ
มาคนที่หนึ่งงามเด่น ให้นั่งรถเบนซ์สีเข้ม
ว้าวว้าว
โอ้ยคนที่หนึ่งยังได้รถเบนซ์เลย
ชอบสีอะไร เดี๋ยวพี่จะซื้อให้
สีด
เราเป็นเมียดั้งเมียเดิมก็ไม่เยอะเหมือนเขา
สีดำใช่ไหม เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้
รถเป็นสีดำเลยแล้วเข้มข้น
ำไม่เอาอะไรทั้งนั้นน่ะ
แม่คนที่ หน่อยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นน่ะ
เอา
แม่คนที่สอง ต้องปีเป็น ให้ขับ BM วิ่งต่อ
โอ้
คนที่สองยังได้ BM
BM ซีรีส์ 5ตัวใหม่เลย
ซีรีส์5เลย โอ้โห
ซีรีส์5สปอร์ต
จะซื้อให้ถามหนูหรือยังขับเป็นไหมฮะ
ขับไม่เป็นเหรอ
เออ
ไป
ของเรานะอย่างน้อยก็ต้องเฟอร์รารี่แล้วเว้ย
เดี๋ยวให้พ่อขับให้พ่อขับไป ได้เลยเอาไปเถอะนะ
ผัวจ๋าของเมียของเมีย
ได้เอาไปเถอะ
สำหรับแม่คน ที่สาม
เฟอร์รารี่จ้าจ้า
พี่ขอทำตามใบสั่ง
ว้าว
เพราะเธอนั้นมา ที่หลัง
ที่หลังยังไง
ขอเชิญไปนั่งสามล้อ
เดี๋ยว
สภาพมึงสามล้อก็หรูแล้ว
คนที่หนึ่งเป็นคนที่สองบีเอ็มของฉันทำลายได้ยังไง
ทำไม
ของฉันนี่อย่างน้อยก็ต้องเฟอร์รารี่
ก็เงินหมดแล้ว
พี่ต้องตอบแทนที่ฉันจัดหนักจัดเต็มกับพี่ตลอด
สามล้อไม่เอาเดี๋ยวเอาซาเล้งมาซาเล้ง
ตั้งแต่วันจันทร์ถึงพฤหัส พี่ขอจัดให้กับเจ้า
4 วันเลย
ของเราแล้ว
เธอวันศุกร์ วันเสาร์ จะมาพะเนา พะนอ
วันศุกร์ติดละครซะด้วย
แต่พอถึงวันอาทิตย์
เออก็ยังดีเหลือวันนึง
อาทิตย์
กูจะปิด รายการ
อ้าว
กูต้องไปเดินภัตตาคาร
หัวจ๋า
อะไร
วันอาทิตย์ก็ไม่ให้เมียเลยเหรอ
มึงได้อยู่2 วัน
วันอะไร
วันอะไร
บอกมาสิ
วันแข่งเม้งกับวันฮาโลวีน
ว้าย
เอาไปเลยนะ
แต่พอถึงวัน อาทิตย์ พี่ขอ ปิด รายการ
ใจร้าย
พี่ต้องไปเดินภัตตาคาร เที่ยวสวนอาหารติดต่อ ไปหาของเคี้ยว ค่อยๆให้มัน อร่อย ลองของ
ขอสักวันก็ไม่ได้
วันอาทิตย์เป็นวันหยุดไง ทำไงได้อ่ะ
เอาไป2 วัน
ขอโทษเท่าไหร่
เป็นอะไร
ทั้งนี้ก็หึง
เดี๋ยวมึงเป็นอะไรมึงบ่นอะไรพึมพำพึมพำมึงบ่นอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
เขาร้อง
ระนาดรับใหม่ระนาดรับใหม่
เขารับของกูถูกแล้วเนี่ย
ก็ใช่ไงแต่ก่อนจะร้องมันจะไปนำมันอย่าไปนำมันเอาใหม่
โอ้โห
กูอยากจะรู้ว่ามึงพึมพำอะไรอ่ะ มึงร้องอะไรไม่อยู่นี่ก็ร้องไปสิมึงจะพึมพำพึมพำทำไมเนี่ย
ครับ นี่นางเอกมาจริง
ต่อเสียงเนี่ย
อ๋อต่อเสียงขออีกรอบ
นางเอกมาจริงนะฮะ นางเอกมาจริงบุรีนะครับผม
ชี้หน้าทำไมฮะ
แล้วตบคว่ำเลยนางเอกเนี่ย
ถามเฉยๆ
ขออีกทีพี่
เขาเป็นทางถูกหรือเปล่าเลยหรือว่า
เขาอ้วนขึ้นเขาอ้วนขึ้น
ทั้งนี้ก็ หึง ทั้งนอนก็หึง
ร้องเสียงเดียว
ที่ยืนฟังจนหู พึ่งเมื่อไร จะถึง ฉันนอ
มาเป็นนางเอกเลย มาเป็นนางเอกเลย่
ตั้งแต วันเสาร์ วันอาทิตย์ ถึงจะติดคิวหมด ฉันก็ จะรออย่างทรหด
โอ้โห
ด้วยอย่างใจจดใจจ่อ
เออสู้
ให้แบ่งเวลา มาหาน้องบ้างสักวัน ละครั้ง ก็พอ หัวใจหัวใจ
เสียงให้เขาหน่อยเถอะโอ้โหโอ้โห อ้อยขนาดนี้ วันนี้ยังมี น่าสงสาร
รายการลิเก กลอนสด วันนี้ก็หมด เวลา
ทำอะไร
ขอกราบพี่น้องนายนา
ช่างมันเนี่ย
ต้องขอกราบลา แล้วหนอ ดึกแล้วครับ กลับเถอะท่าน เดี๋ยวคน ที่บ้าน จะรอ
พี่บอกให้รอขอบคุณนะครับขอบคุณไปด้วยแล้วก็ท่านผู้ชมที่ติดตามชม
วันพรุ่งนี้นะครับชมลิเกทูไทยบางระจันนะครับส่วนนพรัตน์